เป็นระบบอัตโนมัติสว่างถึงเช้านะครับ ตัวนี้เป็นสปอตไลท์ ขนาดหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ ที่ติดตั้งเมื่อสักครู่นะครับผม อันนี้จากด้านหลังนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ก็ให้แสงสว่างถึงเช้านะครับ ส่องได้ไกลนะครับ มาดูวิธีการประกอบแผงโซลาร์เซลล์ของสปอตไลท์หนึ่งร้อยวัตต์นะครับ การติดตั้งนะครับ ก็แกะออกมานะครับนี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ มีสายนะครับ แล้วก็มีขาติดตั้งครับ ประกอบง่ายๆครับ ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ให้นะครับ แกะเลยครับชุดน็อตต่างๆครับ ตัวนี้ก็จะมีรูใส่ขานะครับ มีน็อตแถมให้ครับ นี่ก็ร้อยน็อตเข้าไปครับ น็อตโผล่มาแล้ว ใส่ขาครับ นี่ครับหมุนง่ายๆนะครับ ทำเหมือนกันนะครับอีกข้างหนึ่งครับ ก็จะมีน็อต ตัวผู้ตัวเมียนะครับ สอดตัวผู้เข้าไปครับ นี่ครับหมุนน็อตเข้าไปครับ อ่าโอเค นี่นะครับติดตั้งขาง่ายๆนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปยึด แล้วก็ติดตั้งรับแสงแดดได้นะครับ ตัวนี้เป็นสายโซลาร์เซลล์ครับเส้นใหญ่นะครับ เอาไว้ต่อกับสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับจะมีขั้วสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูการติดตั้งนะครับ มาดูวิธีติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับกับสปอตไลท์นะครับเข้าด้วยกันนะครับ อันนี้ทำการเจาะน็อตนะครับ อันนี้ยึดชั่วคราวนะครับลองทดสอบนะครับ อ่ะนี่มีรูน็อตนะครับ ก็ หมุนพุกออกมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็วางแผงลงไปครับรับแสงแดดนะครับ แล้วก็ใส่แหวนกับน็อตลงไปนะครับ อันนี้เป็นการสาธิตให้ดูนะครับผม หันทิศทาง แผงให้รับแสงแดดได้ดีตลอดทั้งวันนะครับตรงนั้นจะดีที่สุดนะครับ เนี่ยนะครับติดตั้งแล้วเรียบร้อยขยับทิศทางหาได้นะครับผม แล้วก็มีสาย ตัวนี้เป็นสปอตไลท์ร้อยวัตต์นะครับ ก็จะมีขายึดเหมือนกันนะครับมีช่อง เจาะน็อตตรงนี้นะครับผมใส่ตรงนี้ อันนี้เราก็ทำการเจาะน็อตไปแล้วนะครับตรงจุดเดิมนะครับที่เคยทำไว้นะครับ อ่าโอเค แค่นี้นะครับ สวมลงไปนะครับผม ติดตั้งลงไปแล้วก็ หมุนน็อตให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ อันนี้เราสาธิตให้ดูนะครับด้วยความรวดเร็วนะครับ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับสปอตไลท์ ที่สปอตไลท์ก็จะมีรีโมทแถมให้นะครับ แต่ตอนนี้เรามาติดตั้งนะครับก็ไม่ง่ายเลยครับติดตั้งง่ายๆไม่มีอะไรมากครับ ยึดแผงยึดหลอดเสร็จเรียบร้อยนี่ครับ จะมีขั้วนะครับ นี่ครับเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ครับต่อให้ถูกสัญลักษณ์เขานะครับ ก็จะเป็นระบบอัตโนมัติทันทีนะครับ อ่าโอเคสวมเสร็จแล้วนะครับ ใส่ยางกันน้ำนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วครับหลอดไฟก็สปอตไลท์อ่าลองถ่ายตรงนี้ดูครับ นี่ครับมีสัญลักษณ์ขึ้นแล้วครับผมนี่การชาร์จนะครับนี่เวลาหกโมงเย็นครับติดตั้งอยู่ แผงก็จะได้รับความเข้มของแสงนิดหน่อยนะครับก็ทำการชาร์จ สถานะนะครับผม นี่นะครับ พอหมดแสงนะครับเดี๋ยวจะติดขึ้นมาเองอัตโนมัติแล้วก็สว่างถึงเช้านะครับผม นี่ครับอันนี้ติดตั้งแบบยังไม่ต้องใช้รีโมทนะครับเขาจะเป็นอัตโนมัติทันทีนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ยึด เดี๋ยวขยับหาทิศทางนะครับครับลักษณะการติดตั้งนะครับสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ ก็ยึดแผงกับสปอตไลท์ให้เรียบร้อยนะครับผมลักษณะก็ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ เวลาหกโมงเย็นนะครับ ก็ยังทำการชาร์จอยู่นะครับสถานะของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้แสดงชัดเจนนะครับสวยงามนะครับ ครับลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้เลยนะครับ ตัวนี้ทำง่ายมากนะครับ เป็นระบบอัตโนมัติสว่างถึงเช้านะครับตัวนี้เป็นสปอตไลท์ ขนาดหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ หลอด แอล อี ดี นี่เยอะมากเลยนะครับข้างในนี่ครับ นี่ครับ สนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม สินค้าเรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม หรือสอบถามง่ายๆครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ หก หนึ่ง หก หก เก้า เก้า นะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ครับผมหรือสั่งซื้อนะครับ พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ใต้รีวิวนี้นะครับสินค้าพร้อมส่งลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับขอบคุณมากครับ